อ่าครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับป้ามีหรือยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมไปไปลาบัก อยู่โพ้นซ้ำสาสองเดือนแล้วพี่น้องสองเดือนที่เขาบ่ทันได้โตอืม บ้ามีสิพานำมันให้ได้กันนะล่ะกาสาตาแดงที่ตอนเขาไปแท่งเอียนล่ะ ไปหาปลาไหลนั่นกับผ่านทื่อแต่มันขวดมุนๆนั่นตัวใหญ่แท้พี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้จักโตมื้อนี้หรือว่าเฮาสิได้ถึงสามโตสามหมายเนาะพี่น้องมื้อนี้มีสามหมายถ้าได้ถึงสามตัวแปลว่าหนูเบิดคักเราเด้อพี่น้องปีนี้มองได้ก็ได้บ้ามีจัดให้ดับเบิดแล้ว อ่ะก็ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันไปชมไปเชียร์ โอ้ย แต่ว่าบักหางขาดอยู่กับคำสาบักกิโลนั่นบ้ามีคือต้องการกลัวหมู่พี่น้องตัวอื่นนั่นคือเป่าสำรองเนาะพี่น้องเนาะไปลุย
เดี๋ยว ได้บ่ได้จั่งใดเราจั่งมาซ่อมอ่า อยู่ฟาร์มเราเนาะพี่น้องเนาะมีหนูเสียบ่ อ่า มีหนูเสียบ่ช่วง ลุงครับพี่น้องผมสวัสดีครับกับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ย่างไปนี่ไปโพ่นซ้ำสาสาตาแดงแล้วก็ป้าผือ สามหมาย บ่ฮู้สิได้จักโต ก่อนนั้นเดี๋ยว เฮาจึงกลับมาเบิ่งหนูเฮาพี่น้อง ไปให้มันไอ้นี่ก่อนไปให้มันสุดก่อนเนาะครับเนาะ หนูก็กำลังกินเหยื่อกำลังนอนนะครับเวลานี่ ไป ลุยหนึ่งสองสาม หวังว่าสิมานพี่น้องผม บ่เลียนทางนี้เลยบ่ ลีไฟพี่น้องลีไฟไป แวบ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  ไวครับพี่น้อง ตั้งแต่หางขาดนี่ไวแต่ว่าบักกิโลแน่นอนพี่น้องผม โอ้ยแวบเดียวเห็นแวบเดียวไหม ไปไปมันสิครับ มันสิแจ้งก่อนพี่น้อง โอ้หนูตัวนี้ จบปริญญาตรีอยู่เด้อพี่น้อง ไป มันสิแจ้งก่อนพี่น้องผม โอ้โห โอ้ยผู้ใดบ่เห็นมาเห็นคือยังบ่าวมีบ่ ตื่นเต้นดอกมันเป็นจังไดแต่สำหรับบ่าวมีตื่นเต้นแฮง ห่วยว่ามันสิได้งูดังแหอยู่บ่มื้อนี้ ไป ไป พอดีละแจ้งพอดีเฮาก็สิได้เข้า มันเสียงนกเป็ดหรือนกหยังพี่น้องนี่ เสียงนกเป็ดหรือเสียงอีหยังฮ้องใส่กัน ไป พูดพามทำเพลงบ้ามีว่า บ่วงสามหลังกับมีค่าพี่น้องอ่า มีบ่วงสามหลังมีกับเหล็กหลังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้รุ่นแล้วก็กองเขา แล้วก็งูดังแหเอา ไปรุ่นกัน คันบ่ได้ก็ไปเบิ่งหนูอยู่ฟาร์มทอนละพี่น้องเอ้ย นี่เสียงนกอีหยังบ้ามีสงสัย นั่น นี่นี่นี่เสียงนกอีหยัง สงสัยแฮงว่ามันเป็นเสียงนกอีหยังนะนะแล้วก็ เฮาเอาได้บ่จังซี่นะ นั่น ด้วยความสัตย์จริงวังหันหนูมันอยู่ข้างกองเขาพี่น้องบ้ามีบ่ได้ซ่อม มันอยู่ข้างกองเขา เอ้ยเสียดาย บ่ได้ยิงเลยตัวบักใหญ่ไหมพี่น้อง โอ้ยโคตรเสียดายเลย อยู่ข้างกองเขาตัวบักใหญ่บ่ได้ยิง กับเหล็กเป็นจังไดกับเหล็ก โอ้ยหนูตัวบักใหญ่อยู่ข้างกองเขา กับเหล็กกับบ่ดีดเด้อครับเด้อกับเหล็กกับบ่ดีดนั่นเสียกแดงๆนั่นเสียกแดงๆเฮา อ่าโอเค ไปมันบ่ทันมาพี่ เฮ้ยเหลือเสือพี่น้อง เหลือเสือว่าบ่ได้ยิงไหม <laughs> อ้าวงูดังแหเคยนอนก็สิอยู่ไสล่ะนี่ อืม อืม เคยนอนอยู่แถวนี้ เคยนอนอยู่แถวนี้สิไปนอนไส งูดังแหก็บ่พอพี่น้องบาดนี่ โอ้ยเสียดายเด้ นี่บ่วงสามหลังนี่บ้ามีหางไหมนี่ ผ่านคู่หลังเด้นี่ นี่หมอคักบ่สันคว้างมันพุ่นน่ะ มานี่ มาหันนั่นคว้างหนึ่ง มันแล่นออกเอาพี่น้อง มันแล่นออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่บ่วงก่อน ใหญ่มานี่ใหญ่มานี่ โอ้ เสียดายเด้ หลุดไปเลย โอ้ยยิงดินทับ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 โอ้ยบ้ามีบริกรอัดโอ้ยบ้าเอ้ย ดูตัวใหญ่เลียนเวยไหลเวยไหลเดี๋ยวมันไป ยิงมันดีดแล้วดีดตับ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 แล้ว บาดมันเลียนมานี่บ้ามีก็กดอัดให้เบิ่ง กดอัดให้เบิ่งมันเลียนมานี่ เฮ้ย เป็นไปได้จังไงวะ เฮ้ย มันเลียนมานี่บ้ามีท่าให้เห็นคักๆไหม โอ้ยเขียดเด้แม่งเอ้ยเอาไหม นี่บ้ามียิ่งดีดอยู่นี่แหละนี่ นั่นเห็นห้อยเหลียดเลยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย อีหยังวะก็ว่ามันอยู่พี่น้อง ว่ามันยิ่งถือหัวคักเด้ ถือหัวนั่นแหละแต่ว่าบ่อยู่พี่น้องเบิ่งเอานี่ พี่น้องเบิ่งเอา นี่ปฏิว่าบ้ามีตัว เห็นบ่นี่นี่ห้อยเหลียด นี่ห้อยเหลียดครับนี่ นี่ห้อยเหลียดเด้อครับเด้อนี่ นี่ห้อยเหลียด ยิงคักแล้วไหม มันก็ดีดมันก็นอนอยู่ดิพี่น้องที่แรกมันนอนมันดีดมันนอนอยู่ไหม แต่ว่าถือซ้ำนี่อาจสิบ่อยู่คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ยิงนี่ดีดอยู่นี่ โอ้ โคตรเสียดายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีขอซองมืออีกคนเพราะว่ามัน ตึบเขานี่ เทียได้สั้นโวอีกพี่น้อง เทียได้สั้นโวอีก นี่เข้านี่มั้งหัน เข้านี่มันก็คงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันเห็นกับขนเหลี่ยมๆอยู่ดอก เดี๋ยวว่ามีใส่สมาธิเบิ่งจะข่าวด้วยครับเด้อ เดี๋ยวใส่สมาธิเบิ่งจะข่าว โอ้ยโคตรเสียดายเลย โอกาสมันมีมาแท้ๆแล้วแม่ โอ้โห บ่แม่นหู บ่แม่นหูนี่ว่า สิแล่นไปไสได้วะ บ่มีหูนี่วะ บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นกันแนว บ่มีห้อยเลียดต่อนี่แล้วล่ะ ประเด็น โอ้ยข่อยก็มาเสียดายแท้พี่น้องเอ้ย อุตส่าห์บ่ฟังเสียงบ่กดหยังทั้งสิ้น สั้นโว้กำกามแบบ มันควรสิอยู่ไหม โอ้ยเสียดายเด้ เรียนตำบ่วงแน่กะบ่เนาะ <laughs> นี่แหละการยิงหนูสอดแจ้งพี่น้องมันหาบ่ยากหาหนูแต่ว่า โอ้ยบ่ามีเจ็บปวดเด้ เข้ากองเข้ากองนี่อีกบ่บุญ มันแล่นขึ้นนี้ทีแรก แล่นขึ้นนี่ ตายใส่บุญบานหามเอ้ย ต่อต่อพี่น้องบ่หย่อทอว่ะ เอาพี่น้อง เจออีกแล้ว <laughs> เจองูดังแหอีกแล้วพี่น้องคลิปนี้คนมากมากเลยขันบ้ามีได้หาจังสิ เจองูดังแหอีกแล้วพี่น้องเจองูดังแหอีกแล้ว เจองูดังแหอีกแล้ว งูดังแหงูดังแหไง เอาเอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาแย่ท่าทางที่บ่สุภาพที่ไปว่ามีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเอาเอางูดังแหไปปล่อยก่อนพี่น้องเฮาบ่เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ เฮาบ่เฮ็ดหยังอยู่เทิงกอไผ่พี่น้องอยู่เทิงกอไผ่อยู่เทิงกอไผ่ ยี่ฮ่า สุดจัดบ่พี่น้อง สุดจัดบ่พี่น้อง เฮ้ยคลิปนี้สายงูดังแหบ่ผ่านอยู่แล้วเนาะทองเลี้ยงอ้อยหอยเลยพี่น้อง คุณหัว เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันเจาะๆคลิปนี้บ่บ่บ่ให้พลาดบ่ให้ผิดหวังมึงอุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นบ่ไปแล้ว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 เย็นเย็นเดี๋ยวมันก็เลื่อยลงพี่น้องเดี๋ยวก็เลื่อยลง เดี๋ยวก็เลื่อยลง โอ้ย เอาไปปล่อยพี่น้องผม โอ้เขาก็ไพ่ เพิ่นว่าเพิ่นสีอ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปได้นั่นละไป เขาก็ไพ่พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปไปเงาเลย เอาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ปล่อยงูก่อนเนาะพี่น้องเนาะปล่อยงูก่อน เบื้องต้นปล่อยงูก่อนพี่น้อง นั่น ขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> เอ้ยหนูแม่ นอนคอรออยู่มันคือเลียนไปได้วะ งงพี่น้องงง อันนี้ก็จับหางบ่ได้เด้บาดนี่กันบ่ซอยเอาซอยเอาพี่น้อง ซอยซอยงูแดงแหยังมานอนเทิงกอไผ่พี่น้องผมทองเลี้ยงอ้อยหอยอยู่ ล่ามื้อนี้เอ้ามีแนวได้อยู่ดอกพี่น้องผม แต่ว่ามันสิไปตายหนานี่มองว่ามียานคือมันสิไปตายหนานี่แต่เพราะว่าเขายิงมันดีนแล้วนั่นนะ คือสิบ่อยู่ว่ะ เหลียเสีย เหลียเสีย เฮ็ดใจบ่ได้ เอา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 ทดแทนกันไป เอาบ่เลื่อย อยู่นิ่งๆเลยเด้เพิ่นพุ่นหัว พุ่นหัว พุ่น หัว อันนี้อยู่ซื่อๆเอา มาพี่น้องผมมามวนนำกันขอบคุณครับสวัสดีครับ เจ้าบ่ยอมไปเจ้าก็อยู่นี่ละบ่ได้ว่ากันเลย